กระบวนการเรียนรู้เนี่ยมีความสำคัญต่อการพัฒนาภาคการเกษตรในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็ใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมเพื่อที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆเลยอยากจะถามพี่ตะเกี่ยวกับถึงความสำคัญของกระบวนการเรียนรู้เนี่ยครับ
ครับกระบวนการเรียนรู้นะครับคือเป็นกระบวนการที่สร้างการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความสำคัญต่อการพัฒนาองค์ความรู้ใน3ด้านหลักๆนะครับด้านแรกคือด้านการเรียนรู้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเรียนรู้เพื่อมีการนำไปสู่การพัฒนาในสิ่งที่ดีขึ้นจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของด้านการปฏิบัตินะครับพอได้เรียนรู้แล้วนะครับก็จะต้องมีการนำไปปฏิบัติจริงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีความยั่งยืนนะครับแล้วก็จะนำไปสู่ด้านสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีของการพัฒนาด้านการเกษตรนะครับจะเห็นว่า กระบวนการเรียนรู้นะครับจะมีความสำคัญซึ่งเราจะต้องให้ความใส่ใจที่จะทำความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสำคัญต่องานส่งเสริมการเกษตรนะครับเราจะมองกระบวนการเรียนรู้ว่ามีความสำคัญต่องานส่งเสริมการเกษตรใน3มิตินะครับมิติที่1คือต่อตัวนักส่งเสริมเองนะครับความสำคัญคือจะทำให้นักส่งเสริมเนี่ยได้มีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองพอนักส่งเสริมมีการพัฒนาศักยภาพก็จะนำไปสู่การพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรและพัฒนาเกษตรกรไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นมิติที่2นะครับเรื่องของความสำคัญต่อกลุ่มนะครับความสำคัญของกระบวนการเรียนรู้ที่มีต่อกลุ่มเนื่องจากว่ากลุ่มจะเป็นส่วนประกอบของคนหลายๆคนนะครับพอกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นนะครับจะทำให้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการพัฒนามีการดึงเอาศักยภาพของแต่ละคนมาเสริมเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับส่วนในมิติสุดท้ายนะครับที่กระบวนการเรียนรู้มีความสำคัญคือมิติต่อชุมชนนะครับเนื่องจากว่าในชุมชนเนี่ยจะมีความหลากหลายของกลุ่มอาชีพของคนที่มีทัศนคติที่แตกต่างกันนะครับกระบวนการเรียนรู้เนี่ยจะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ดึงเอาศักยภาพของคนแต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรนะครับเข้ามาสร้างความสมัครสมานสามัคคีสร้างความเป็นปึกแผ่นแล้วก็จะทำให้การพัฒนาชุมชนเนี่ยมีความยั่งยืนต่อไปครับ
ครับผม ก็สรุปได้ว่าการจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องมือที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเองได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองในทุกๆด้านนะครับแล้วก็ให้เพื่อไปสู่ความสำเร็จในชีวิตอันนี้ผู้เรียนจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการจัดการเรียนรู้ของผู้จัดเป็นสำคัญถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ตาครับอยากให้พี่ตาช่วยพูดถึงบทบาทแล้วก็ความสำคัญของนักส่งเสริมการเกษตรต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเกษตรกรนะครับ
ครับนักส่งเสริมการเกษตรนะครับคือคนที่จะพาเอาความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรมต่างๆครับทางด้านการเกษตรเนี่ยเข้าไปเผยแพร่แนะนำให้กับเกษตรกร ซึ่งมองในภาพหนึ่งก็คือเราเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในมิติของเรื่องของความรู้ ทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรมของเกษตรกรนะครับ นั่นคือบทบาทของเราเนี่ยจะมีความหลากหลายมากในงานส่งเสริมการเกษตรนะครับ ทั้งเรื่องของเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้นะครับ เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆนะครับ เป็นผู้ประสานงานนะครับ ทั้งประสานงานเกษตรกร ประสานงานกับหน่วยงานภาคีที่จะเข้าไปร่วมพัฒนา เป็นนักรวมกลุ่ม อันนี้สำคัญนะครับ คือเป็นการรวมกลุ่มเกษตรกรให้มาเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยกันนะครับ อีกอันนึงคือเป็นนักวิจัยนะครับ เราเองก็จะเป็นผู้เชื่อมงานวิจัยต่างๆ เข้าไปทำแปลงร่วมกับเกษตรกรนะครับ เป็นนักจัดกระบวนการเรียนรู้ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็น เนื้องานหลักของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญคือเป็นนักประชาสัมพันธ์ครับ
นักส่งเสริมการเกษตรเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในการพัฒนาและก็เสริมสร้างเกษตรกรรมที่ยั่งยืน และมีประสิทธิภาพในระยะยาว อยากให้พี่ตะช่วยเสริมเรื่องความสำคัญของนักส่งเสริมการเกษตรให้กับพวกผมหน่อยครับ
ครับจากบทบาทที่มีบทบาทหลาย ๆ เรื่องในการที่จะขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรนะครับจะเห็นว่านักส่งเสริมการเกษตรจะมีความสำคัญมากนะครับ เราอาจจะมองความสำคัญใน 5 ด้านของนักส่งเสริมการเกษตรในการทำงานนะครับ ด้านที่ 1 คือเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี นักส่งเสริมการเกษตรเองนะครับ นอกจากจะเป็นผู้ส่งเสริมการเกษตรจากกระบวนการเรียนรู้นะครับ ความสำคัญของเราคือเราจะเป็นคนที่ขยายผลงานวิจัยนะครับ เป็นคนที่จะเชื่อมเอางานวิจัยจากสถาบันการวิจัยต่างๆนะครับ ไปให้เกษตรกรได้มีการทดสอบทดลองในแปลงไร่นาของตนเองนะครับ ความสำคัญข้อที่ 2 คือเรื่องของการให้คำปรึกษา แล้วก็การฝึกอบรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงไปทำงานในพื้นที่นะครับ มีการจัดอบรมโดยพิจารณาตามความต้องการตามปัญหาของพื้นที่นะครับ ความสำคัญข้อที่ 3 คือเรื่องของการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ในความสำคัญด้านนี้นะครับคงเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเราหน่วยงานภาคีกับเกษตรกรนะครับ ในการที่จะพัฒนานวัตกรรมเพื่อจะตอบโจทย์ ความต้องการแก้ปัญหากับพี่น้องเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ ซึ่งมีสภาพที่แตกต่างกัน ความสำคัญข้อที่ 4 คือเรื่องของการสนับสนุนนโยบายของรัฐนะครับ นักส่งเสริมการเกษตรจะเป็นคนกลางนะครับที่รับเสียงสะท้อนจากเกษตรกรนะครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังภาคนโยบายเพื่อที่จะสะท้อนว่านโยบายที่มีการคิดออกมาเนี่ยตอบสนองความต้องการแก้ปัญหาของเกษตรกรได้มากน้อยขนาดไหน และความสำคัญข้อสุดท้ายคือเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลแล้วก็แบ่งปันนะครับ ตรงนี้นะครับเราเองเป็นผู้รวบรวมองค์ความรู้จากหน่วยงานและเกษตรกรนะครับ เข้ามาสร้างฐานความรู้ให้เข้าถึงง่ายนะครับ ให้สามารถเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้ามาหยิบจับเอาความรู้ไปพัฒนาภาคการเกษตรในไร่นาของตัวเองได้ครับ
ก็จะเห็นได้ว่านักส่งเสริมการเกษตรเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่เกษตรกรนะครับ จะผ่านกลุ่มเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม
ครับ
โดยเปลี่ยนจากการสอนเนี่ยเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรได้คิดวิเคราะห์
ครับ
แล้วก็วางแผน และก็ตัดสินใจได้ด้วยตนเอง แล้วก็สร้างความยั่งยืน แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ